สบายดีพี่น้องเนาะวันนี้สวมเมื่อจับไก่มาตกพามาเบิงบรรยากาศบรรยากาศยามแดดหวานเท่านอไก่ไร่ไก่องไก่ยัไนนาพ่าเท่าไก่ได้หลาย phan phải người nó chắc để mà thì biết tông điện nó được rồi để xuống mất đắp cái mà hết cấp kẹp là chắc xong tôi đi chắc lại được rồi มันตึงแฮบดเลยปาไล้เาลายคลิปน,น,นีท้ายิ้คลิน้ท้ายเดียวเนาะคลิปนี้เนาะก็บกบบอท้ายแบบใคมันย,ยังทยเดียวได้เอาทาเดียวกูนี่ม่มียังไงหือเปล่ามนยาการนำคำหนึ่งดีนะ ในการหาม้องแดงตอนกลางวันคนในกีตเวชเนาะก็ต้องชิตกดิน มาเด้วพี่น้องมาแล้วนี่ยมองเกาเนาะอาแล้วมองเกาพี่น้องนี่ใครดูมันจีจับดูหน่อยได้มืหอน,นี่พวกนี้เนาะจับไปหน่อยนี่มื่วปีนโอ้ยมามาตัดกินไก่ก็ได้ไก,ก่ก็โอ้ลายแม่เยลยกายกินเมื่ด๊ด้ะดูไก่เนี่ยโอ้บัดทึ่กระไฟมาจูดน,น้องอเลยจูดรถกบหนึ่โอ้ขนาดอนะไรอืม từ vào anh thôi nó hoạt động hoạt động hôm nay cái này nó, nó. nó. à đây bưng anh ấy nói thì nó có mặc cường nó này Anh bưng bưng đi hoạt động cường khí ắt nó có hoạt nó ทัวบนเนาะถูกตือจีบเป็นสีไทยแบบใหม่เดียวนะห้องสีไทยแบบกิดเดียวเลยแบบบัตัดต่อไทยแบบไทยคลิปเดียวไทยใหม่เดียวเลยยิงเงาเลยบัตัดได้ทาไลก็เอาเฮยนึกถึงบัวง่าบ่ที่หอยก็คือเขียนเนาะนี่ละน้องตัวข่อยมาใส่บ่วงนกใส่บ่วงนู้ใส่เห่านกใส่บ่วงนู้น้องตัวนี้แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งละนั่นก็ว่าเฮบัวแด้ออกมา

เอาไปแล้วคัดมักไรยามคำนี่กบขาปักนอะนอยู่น,นี่นี่มองกบขาปักนะมองกบขาปักก่บ่าบุ้งใช่าหาเอา กบมันอยู่นี่แหละกบตายกบนี่ถ้าว่ามีคนมาขุดนี่กบเขาปักอย่างเงี้ยใช่ปะฟูมาหากบใหาเกียรติพวเราไปหาในะสวนาะฮะของเป็นเนตะ็นเนาะคอยเป็นหาเนาะก็ในปลาพื้นนั่นคอยมั่นใจว่ากบเต็มโหลดอยู่ในปลาพื้นแต่ว่าเข้ามาหานะ <c oughs> เนาะเขาอันนี้นะคือขอประสบามาหาแต่ขวายกะเร็ดบรทษัทไเนาหนนะึ่งจะว่าไปพาตัดนะ รู้กันยังบ่ทันี่เห็นย,ยังขนาดยั่งก็ยังเล็มปากเลยเดี๋ยวขีดเบ็ดนอกกันแล้วสีต,ตกตดินทั้งเลยนะเนี่ย,ยก็ลังหอดปลายไม้ตัวนี้นี่ปลายไม้ตัวนี้ก็นั่งหอดนึกที่พาเมืองกบข้าเบิองมองอันนี้นองของกบ นี่กบนี่เตระปีอยู่นี่แหละนี่กบนี่ใช่เป็นฝองนี่ใช่เนี่ยมีกบอยู่นี้เป็นสิเตระปีวะกบอยู่ทางของนี่แหละแต่ว่าปีนี้ปีนี้ว่าทันเห็นกบปีนี้ท่านทิ้งกบผะโตนี่คือเดือ โอ้ขันขวดขุดได้นี่ได้กินกบเป็นี่พี่น้องเลยเนาะนี่คบสี่ยูในแถวนี้แหละแต่ว่าขุดขุดบ่ได้ ทั่วทังเนื้อทหารทังเนื้อทหารข่างเต็อเนี่ยเอินทางเอินทางนเนื้อทางไหนนี่เนาะเคนมาดลยขับมาขุดบัวเดี๋ยวทางไหนขุดขุดกระขุดบัวลายเป็นไงแต่ว่าอยู่นอกกันมุนมาได้ยี่เนาะมันขุดอยู่เนาะตอนนี้มีน้าสิเป็นคว้ยคุ้ยนู้งมึงคว้ยนู้งนะเขาขุดนู้ขุดยังเนี่ยนวกินได้เลยเพี่น้องะเพือผมบอกว่ากบขี้อดปูปลาเนี่ยม ถ้าตอนที่ตะลัปีขึ้นตะลัปีน้องเขาบโสูบเนาะป่าอนี้โอ้โหขบเอาเลยวะป่าถ้าเขาบาร์ลนะักประคอประคอไม่แต่สำนนี่แหละสำนึำแข็งตัวสำนแข็งประคอประดุกเนาะคือแตะลับขึ้ตะลัปีถ้าเขาบารลักนะนี่ตะกี้คว้ยเอีย็เนาะขัายไหวไคว้ยเย็นขันไม้ไหว,ว,วไม,ไวมา พอด,ดีคอรไปพาตัดมาเนาะพอด,ดีคอรออกมาขุดบ่อยนาะมันเกาก็มาก,กึกล่อกบกึื่อเขียนนะมันก็เสียบด้วยความเย็นนี่ต้องคุดยังไงวะสิได้ย,ยังมาคอยอันนี้ก่อนขคอยพัดก็คอยไปพาตัดก่อนเนาะนี่เห็นไห กะวางนี่กบวงนู้งมองไคใส่ใส่บวงนูไว้ในป่าแทนใส่แบบกระเบื้องเด้กุเนาะใส่ใส่บบกับพอดีตอนตอนเท่าใส่มันหนามันแหงโอ้หนามันแบบกระดินมันกำลังซุ่มๆจังหน่อยนะตอนข่อนมาใส่พอดีแบบออกขอมาจากขอขอมากจากห้องหมอเนาะออกมาจากโรงพยาบาลพอดีออกมาพอดีดินมันแหงหว่ะดินมันแหงมันดึงดึงรากบวงดึงบุขึ้นกับพอดีเลยชิมเลยแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่บวงยังเห็น รังเห็นเน่ย์รังบบเห็นเนย์เห็นแต่ว่ามันแต่ว่ากูบรได้เนาะมันแข็งหรือว่ามันแข็งเลี๋ยบผได้กูเดี๋ยวผมนี่ดิผมไม้นี่หวะเอาไม้บวงเอาไม้บวงนู้ฮะ mai buang buang ini siapa buat nih, oh, nih ini kopu kamu mau kuda mau ini oh. nih, bom, ini ini kopu ni pelang Oh, ini pembuang. Tuh, ini mungkin pen, sia, no. Buông lại buồn như này khó gì muốn mất đi mà à. นกวินเฉยเนาะป่าไม้ของหมาบมืนี่เนาะคือป่าไม้ก็หอีเทียวมากมือนี่แท่เนาะคือเฉยมาะนรเนาะเต่มายิง่งเอาไก่มาเห็ดกับแกบหนึ่ก่ว่ามัมีคับแกบโอ้ทางสีปป่แปลนทีนน่ แตนเลยไอ้โม่แตนก็ขวยหนูด้ยโอ้ขวยวยหนูขี่วยอยู่ี่เง้ย

น่ดฮ่าไันเนสอันนี้ก็น้พี่น้องเดี๋ยวเ้านี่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 เอาเลยนี่นี่นี่นก,นนในใก,นกไพเี๋ยวเาสิน้องก็นะยิงไกลเนาะไปเีนาะไ้น้องยิงจเป็นคนรัดอือใครยิงกระทุนไงนยิงไ่ทันไร คือยูพีนาองแต่บาบูตายมันบดนจุดสำคัญมันบกเขามันบกเขาหัวมันบกเขาหัวเนาะนกนกเป็นที่นกเยอะไปนกที่ยิงไกลไม่พอนกกว่านี่นี่นี่น มีนกอืมตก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 วะนี่เนี่ยนี่ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่ไม่ไม่ยิงตัวพี่ไมนยิงตัวพี่นกเข่านกเงาอ๋อนี่นีเออนี่ีนี่บฮะดุเงาดุเันนี่ อันนี้ฝนยืนสั่เห็นบ่าวเสรลงยังงีเขาลกเขาโอ้ดูมันดีดีอันนี้ด่ยื่หวนิ่งยังยืนสั่งหัวอันนี้เ่นนั่งหัด่ดูมันดูมันดูมันอันนี้เป็นอัี้เอ่างอื่นะมีกุกเฮ้มันลอไปดอกมันบินมันบินขึ้นอะ นก,นะนกคันคือนกคันคือแม่มันนะว้ยจิมันไปแต่เพ่งได้เปิดยิงนกเขาเนาะอืมอืมไปใช่ดิเดี๋ยวไปเลยดูชิโนเดีย๋ยวนิ่ใจละเยอะตัวหนึ่งนะอ่ะโอ้ขี้แปดเขาหัวขี้ยิงยิบก,ก,ก้อนพอดีดิบขาเอาไป ด้วย,งงนยดน,กกนี่ไงนี่เพื่ไรเพื่อเระไก่เหรอเล่นุกตัวหนึ่งนะอย่าดามาเด้อพี่น้องเด้ออย่าละหา่หา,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 นนา,าหามดามาเลยเพราะว่าบัดน้องบัหน้าเขานี่แน,น่นี่แหละพอพอนุกเอานุกพอหนุกเอาหนุเน,น,นาะหามดามาเนาะอย่าโูกสวยขอดำได้ๆหา,ามโดกสวยฮะคือวะ

cái đếm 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 sạc, không không, đi. phần cây. <laughs> cây à, <laughs> đấy, không khỏi, nó, nào, cái bằng nó, bằng nó đi. không nó hậu là cay pha thảo, cay, cay cả gia đấy, nó còn dư nạc phải không? nó nào, cái, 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 phần nào một cái nào? Không, không tổ này, 2 ừ. Tức là lạp bạc Múc cưa cái nội wow. cái cái bà Nạ mất Cái này phần cái nội wow, xây tường, xây xây อ้าวประมนใไซวานประมาณไม่รู้นะเปกัอเลยแล้วกูบอกไม่เคยแต่ก็จำไทยอย่างเนี้เนาะคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระยังหรอกเนาะแต่ว่า่ายไปเป็นเพื่อควบทรงจำบัดคาดเพราะว่าเนาะมันที่13เนาะเอาทีได้เดินทางไปเก็ดงานอยู่ ฟังท่ายอยีแล้วเนาะเขามือนก็ว่าลงมาบ้านกประมาณอยู่สองถึงสามเดือนเนาะคือคอยลงมาประมาณสามเดือนนี่แหละลงมากับมาบ้านมาแบบหนึ่งก็เขาบสบายนี่แหละกไ็ได้ไดมาสนะพานเดี๋ยววันที่เดี๋ยววันที่สิบสามนะี่เนาะได้กลับไปอีกแล้วสิไปอีกงานนี่เนาะก็ได้ว่ามีโอกาสเดี๋ยวมาหน้ามาึงเดี๋ยวว่า เฮาย่างไดแน่อยนึงนี่แต่ก็บทันแข็งเฮะ่เมื่อไถก็สิ่เองมอพรรคบอ่่ะ้าเมื่อฟังไยก็ใช่อันนี้ทิ้งน,นี่ใชพักคอนแต่ว่าถ้าาบมเมอ่อเนาะบัตรเอมโมามันก็สิขาดขาดขาดนจ้างเฮาก็จะเป็นต้องในเมือ่อเป็นต้องในกลับไปเนาะที่แรกมีแฟนว่าสิกลับไปเดือนที่3มที่พุ่นน,น่ะเนาะในใกรุงกิจธนิษิแต่ว่ามานายจ้างเส้นบัตออกให้แบบ อยังวะแบบเฮาบ่แบบอยังวะแบบบ่ได้ปรึกษากันในสินะแบ่แล้วมาเราบุหัวเ้าคือเฮาสิไปเดียแล้วก็ได้เซ็นเอาเฮาเด้อจังซี่บัดเฮามันก็ได้สิขาดนายจ้างเราก็จะสิกลับไปเฮ็ดงานต่อถึงเฮ็ดบ่ได้เฮาก็สิไปให้นายจ้างผู้ใหม่เนาะเพราะว่าในงานตัวเก่าหั่นมันเป็นงานก่อสร้างเนาะเฮาได้ลาออกเพราะว่าเฮามาพาตัดแล้วเฮาสิกลับไปเฮ็ดงานก่อสร้างอีกมันเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮาก็ได้สิไปเฮ็ดงานโรงงานมาเลยเฮาสิกลับไปเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็ ตายังเข็ยนงานบลาใ้เฮาก็สีไปให้ขอเฮากระสีกลับไปขอให้นายจังผู้ใหม่เส้นฮับเฮาเส้นฮับเฮาบม่ให้บัตรไดงงานเฮาขาดเนาะแล้วก็คอยเก็บแบบตัดตัดใจไหมว่าเสีเใจอย่างไรเนาะโอ้งับหน่ยบ่มีวันน่ะนัดนยังไงนัดยังไงตัว อ๋อคลิปนี้ก็ฝากไว้สั่นี้เนาะได้ก็ฝากพี่น้องก็ได้ก็แสเนาะก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ